เปรียบเทียบให้เห็นกันไปเลย สาม รถไฟฟ้า citycar ไซส์เล็กที่ถูกที่สุดณขณะนี้ Volt City EV Wuling Air EV และ Neta V เริ่มต้นที่เรื่องราคากันเลยนะครับ Volt City จะมี สอง รุ่นนะครับ รุ่นแบบ สอง ที่นั่งราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท และแบบ สี่ ที่นั่งราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท Wuling Air EV มี สอง รุ่นนะครับ รุ่น Air EV Standard Range Extend สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท และรุ่น Air EV Long Range Extend ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท และ Neta V ราคาสูงที่สุดนะครับ อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มากันต่อที่เรื่องสมรรถนะนะครับ โดยเมื่อเอามาเปรียบเทียบเรื่องสมรรถนะโดยรวมกันแล้วนะครับ Volt City รุ่น สี่ ที่นั่งก็เป็นรถที่สมรรถนะน้อยที่สุดแล้ว โดยตามมาด้วย Wuling Air รุ่น Long Range ส่วนรถที่เหนือที่สุดในทุกๆด้านก็คือ Neta V นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตาม Donjai Media Plus ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ